เอาละครับ แล้ววันนี้ทุกคนอยู่กับรวมสัตว์โคตรโกงทั้ง ยี่สิบ ตัวของ Grow a Garden ที่ผมไปนั่งส่องคอมเมนต์ของแต่ละคนมา ซึ่งถ้ามีตัวอะไรนอกเหนือจากนี้ ที่เพื่อนๆรู้สึกว่าโกงกว่าที่ผมเอามา ก็สามารถบอกกันได้เลยนะครับ แต่ผมจะไม่ได้จัดอันดับนะ ผมขอพูดสุ่มๆไปเลยฮะเดี๋ยวผมจะเอาสัตว์ทุกตัวมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่หาได้ หาไม่ได้ หรือสัตว์ที่โดนลบไปแล้ว รวมๆกันทั้งหมดเลยครับ หนึ่ง Jandel Monkey ผมขอยกให้เป็นสัตว์ที่โกงที่สุดในตอนนี้ ซึ่งในตอนนี้ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของลิงตัวนี้ครับ ส่วนใหญ่ใน YouTube ที่เราเห็นจะเป็นเวอร์ชัน mod หรือเวอร์ชันที่โกงมาครับ และมันก็ได้โดน leak ออกมาแล้วครับว่า เป็นสัตว์ที่มีความสามารถที่ทำให้พืชนั้นๆติดทุกการกลายพันธุ์ที่มีในเกมครับ โดยคำอธิบายจะโดนเขียนเอาไว้ว่าทุกๆ สามสิบสาม วินาที มันจะปลุกภรรยาของมัน และทำให้พืชทุกชนิดได้รับทุกการกลายพันธุ์ ซึ่งเอาจริงๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงจะมีแค่ตัวเดียว และมีแค่คนเดียวที่ได้มันไป เพราะมันโกงจัดเลยฮะ ด้วยคุณแจนเดลได้ประกาศเอาไว้ตอนช่วง Summer Update เลยฮะว่าจะแจกสัตว์ให้หนึ่งตัว แต่ในปัจจุบันก็ยังไม่ได้แจก ซึ่งในปัจจุบันข่าวนี้ก็ได้เงียบไปเลยฮะ และในปัจจุบันยังมีแค่คุณแจนเดลหรือเจ้าของเกมที่มีมันเท่านั้น ส่วนของคนอื่นจะเป็นตัว mod และเอาเข้าจริงๆ อาจจะไม่ใช่โมเดลที่เป็นลิงครับ อาจจะเป็นโมเดลอื่นๆ สอง Mimic Octopus หรือว่าปลาหมึกก๊อปปี้ ในปัจจุบันปลาหมึกตัวนี้โดนยกย่องให้เป็นหนึ่งในสัตว์ที่โกงที่สุดในเกม ถึงแม้จะมีจุดอ่อนเรื่องที่ต้องรอถึง ยี่สิบ นาที ถึงจะใช้ความสามารถได้ แต่ด้วยความที่มันสามารถก๊อปปี้ความสามารถของสัตว์อื่นได้ มันก็เลยทำให้เป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงที่สามารถใช้ได้ยาวๆไปตลอดไปเลยฮะ และถ้ายิ่งมีตัวที่เก่งโผล่ขึ้นมาเท่าไหร่ ก็เหมือนกับเป็นการ buff ตัวของปลาหมึกให้เก่งขึ้นตาม patch ไปเรื่อยๆเลยครับ แต่คิดว่าถ้ามีคนที่มี Jandel Monkey สักตัวพร้อมกับปลาหมึกนี้นะผมบอกเลยว่าโกงจัด สาม คิซึเนะ คิซึเนะในปัจจุบันเหมือนจะเป็นแรคคูนเวอร์ชันอัปเกรด และโดนยกย่องให้เป็นตัวละครที่เก่งที่สุด ในสายของการไปปล้นบ้านหรือก๊อปปี้ผลไม้ของคนอื่นครับ เรียกได้ว่าดีกว่าแรคคูนไปแล้วครับตอนนี้ เพราะถึงจะใช้เวลานานกว่าแรคคูน แต่ความสามารถก็มีโอกาสที่ทำให้ติด mutation และทำให้พืชแพงขึ้น เก้าสิบ เท่า มันคุ้มมากๆเลยเลยครับ สี่ Golden Goose หรือห่านทองคำ Golden Goose เป็นสัตว์ที่เมื่อเราเอาไข่มันไปขาย เราจะสุ่มให้มันมีโอกาสติดสถานะ Fortune ที่ทำให้พืชแพงขึ้นประมาณ ห้าสิบ เท่า กับพืชชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นสัตว์ที่เพิ่มตัวคูณเยอะมากๆ ที่สุดตัวหนึ่งเลยฮะ และใช่ฮะ combo สุดโหดที่หลายๆคนใช้กันก็คือ พอติดสถานะ Fortune ก็ให้ T-Rex ไปกินเพื่อกระจาย หรือไม่ก็ใช้สไปโนซอรัสในการแพร่กระจายสถานะ Fortune นั่นเองฮะ ห้า มิซุจิ มิซุจิจริงๆแล้ว ต้องมาในไข่ของกิจกรรมเซนอีเวนต์ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มาครับ โดยที่มันจะเป็นสัตว์ ดี วาย ที่มีความสามารถโกงพอสมควรเลยแหละครับ ก็คือถ้าเราขายพืชติดสถานะเปียก จะทำให้พืชแบบสุ่มในแปลงของเรา ติดสถานะแบบสุ่มหนึ่งอย่าง จากพืชนั้นๆไปหาพืชอื่นๆครับ ใช่ฮะ มันคือต้นแบบโมเดลของ Golden Goose นั่นเองครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เข้ามาในเกม เพราะด้วยเหตุผลบางประการครับ แต่ผมอยากได้ตัวนี้มากๆเลยนะ เสียดายมาก หก ผีเสื้อ ผีเสื้อเป็นตัวละครที่แปลกมากๆครับ เพราะว่าอยู่แค่ในระดับของ Mythic แต่ความสามารถมันดีมากๆเลยฮะ จะเป็นสัตว์ตัวเดียวที่ในปัจจุบันสามารถทำให้พืชนั้นๆกลายเป็น rainbow ได้ ถึงแม้ว่าจะยุ่งยากที่ต้องลบ mutant ออกถึง ห้า อัน แต่ผีเสื้อในปัจจุบันก็ยังเป็นสัตว์ที่ดีที่สุดอยู่ดีครับ เพราะมันเป็นตัวของ Ghost Mutation ที่เราจะมีได้แค่อันเดียวครับ ต้องเลือกว่าจะเป็น Silver Gold Rainbow มันเลยทำให้ผีเสื้อเป็นตัวที่โกงมากๆ และมันจะทำให้แมลงปอโดนตบครับ แต่แมลงปอเองก็ยังโกงมากๆอยู่นะฮะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่โกง แต่สุดท้ายถ้าจะเลือกได้อันเดียว ยังไงเพื่อนๆก็น่าจะเลือก rainbow กันอยู่ดีใช่ไหมฮะ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ผมขอฝากสปอนเซอร์ที่สนับสนุน channel ของเราไว้ด้วยครับ ร้าน Boypastel Store ศูนย์รวมแหล่งช้อปปิ้งของเกม Grow a Garden บอกเลยว่าที่นี่มีสัตว์เลี้ยงเยอะมากเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ยักษ์ที่หายาก หรือของทำกิจกรรมอีเวนต์ ทางร้านก็มีให้บริการนะ แม้แต่สัตว์เลี้ยงระดับ Prismatic สุด rare อย่างคิซึเนะก็มีนะ และนอกจากไอเทมที่มีให้ช้อปปิ้งมากมายแล้ว ทางร้าน Boypastel Store ยังรับให้บริการ AFK อีกด้วย หากคุณต้องการช้อปปิ้งไอเทมของเกม Grow a Garden ให้จุใจ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือผลไม้ หรือแม้แต่บริการดีๆ อย่างการ AFK ก็สามารถติดต่อไปที่ร้าน Boypastel Store ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ description อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ เจ็ด Disco Bee Disco Bee เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานง่ายมาก ในการติด Mutant Disco ที่ทำให้พืชแพงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่า และเงื่อนไขของการใช้งานก็คือง่ายมากๆครับ และติดบ่อยด้วยทำให้ Disco Bee เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกโหวตว่าเป็นตัวละครที่ดี และใช้งานง่ายที่สุดในเกมในปัจจุบันครับ แปด กีวีและบัตรกีวี นกกีวีทั้งสองชนิดนี้ เป็นสัตว์ที่ในปัจจุบันโดนยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ rare และ legendary ที่ดีที่สุด มันกลายเป็นเหมือนกับสัตว์ที่ต้องมีทุกบ้านนะฮะ คือหาง่ายราคาถูก พกไว้เพื่อเร่งฟักไข่ล้วนๆ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีแต่คนชอบจริงๆฮะ เพราะมันทำให้เล่นเกมง่ายขึ้นอย่างมากเลย เก้า Ostrich หรือนกกระจอกเทศ ในปัจจุบันถูกยกย่องให้เป็นสัตว์ที่เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านอีกตัว โดยเทคนิคที่ทุกคนใช้กันก็คือ เอานกกระจอกเทศมาหลายๆตัว เพื่อเอามาปั๊มอายุสัตว์ที่ฟักออกมานั่นเองครับ สิบ สไปโนซอรัส ในปัจจุบัน สไปโนซอรัส ถูกยกย่องให้เป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่ดีมากๆ และใช้งานง่ายมากๆ ด้วยความสามารถที่จะสามารถกระจายการกลายพันธุ์ได้ และมันโหดขึ้นไปอีก เพราะหลังๆจะมี mutation ที่โกงๆมาเรื่อยๆ อย่างเช่น Golden Goose นั่นเองฮะ สิบเอ็ด T-Rex T-Rex ถูกมองและถูกเปรียบเทียบกับ สไปโนซอรัส มาตลอดเลยฮะ คือมันดี แต่มันเหมือนทุกคนก็ชอบ สไปโนซอรัส มากกว่า T-Rex ครับ สิบสอง คาปิบาร่า คาปิบาร่าหลายๆคนโหวตให้เป็นสัตว์ Legendary ที่มีความสามารถที่ครบเครื่อง ในการเลี้ยงสัตว์และก็ปั๊มเลเวลสัตว์ฮะ ด้วยความที่ทำให้สัตว์ไม่ต้องเสียค่าหิว แถมยังได้ อี เอ็กซ์ พี ทุกวินาทีอีกต่างหาก ทำให้หลายคนมองว่าคาปิบาร่าไม่ควรอยู่แค่ Legendary ด้วยซ้ำครับ แต่อย่างว่าถ้าเราสังเกตนะ พวกสัตว์ที่เป็นสายพันธุ์ support เร่งเกิดเร่งโตเร่งเวล มันจะไม่ได้อยู่ใน tier สูงๆ สิบสาม ปลาดาว ปลาดาวโดนยกย่องให้เป็นสัตว์ common ที่มีประโยชน์สุดๆฮะ เพราะคือมีหน้าที่ในการปั๊มเวลล้วนๆ คือเอามาวางไว้เฉยๆ เพื่อให้เวลเต็ม แล้วเอาไปแลกอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่กิจกรรม หรือสิ่งที่ต้องใช้ฮะ และปลาดาวถูกมองว่าเป็นสัตว์ตัวแรกๆที่ควรปั้น เพราะจะได้เอาปลาดาวไปปลดสล็อตนั่นเองครับ สิบสี่ Queen Bee หรือราชินีผึ้ง Queen Bee จริงๆแล้วไม่ค่อยต่างอะไรจากปลาหมึกเท่าไหร่คือมีความสามารถในการ reset cooldown ให้สัตว์ตัวหนึ่งและมีโอกาสทำให้ติด Mutant Pollinate ซึ่งหลายๆคนมองว่าปลาหมึกดีกว่าแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าไม่ค่อยต่างกันซึ่งในทุกๆ patch ราชินีผึ้งจะติดอันดับผลโหวตสัตว์ที่ดีที่สุดในเกมมาตลอดเลยฮะ สิบห้า Echo Fox Echo Fox ถือเป็นสัตว์อีกตัวหนึ่งที่มีคนโหวตให้โกงอย่างมากเยอะที่สุดอีกตัวครับด้วยความสามารถที่มีประโยชน์อย่างมากที่จะทำให้พืชหนึ่งต้นแบบสุ่มโตเร็วขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและล่าสุดโดน nerf ไปแล้วฮะเพราะพี่แกโกงจริงๆทำให้เวลาต่ำสุดในการใช้จาก สิบห้า วิกลายเป็น สามสิบ วินาทีครับ สิบหก Chicken Zombie หรือก็คือน้อง Chicken Jockey จาก Minecraft นั่นแหละครับในปัจจุบันเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเดียวที่สามารถให้สถานะ Zombify ได้ทำให้กลายเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีประโยชน์ที่สุดเพราะใช้งานง่ายแถมพอติดแล้วก็จะทำให้พืชแพงได้ถึง ยี่สิบห้า เท่าถึงแม้ว่า ยี่สิบห้า เท่าจะดูไม่เยอะแต่ด้วยความที่เป็นตัวเดียวที่ทำให้ติดสถานะ Zombify ได้ก็เลยโดนโหวตให้เป็นหนึ่งในตัวที่ดีที่สุดในปัจจุบันครับ สิบเจ็ด Corrupted Kitsune จริงๆตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยฮะถึงแม้จะมีโอกาสไม่บ่อยที่จะติด Corrupt Fox Fire Chakra แต่มันเป็น Mutation Exclusive ที่มีแค่ตัวนี้เท่านั้นที่ทำได้ครับทำให้พืชแพงขึ้นถึง เก้าสิบ เท่าและหลายๆคนก็พยายามจะใช้ให้มันติดทั้ง Fox Fire Chakra ที่มาจาก Kitsune และ Corrupt Fox Fire Chakra ที่มาจาก Corrupted Kitsune นั่นเองฮะ สิบแปด Dilophosaurus ไดโนเสาร์ตัวนี้ถูกพูดถึงในแง่ประโยชน์ของการเป็นตัว support ที่เก่งที่สุดในเกมตัวหนึ่งในตอนนี้ครับเพราะสามารถทำให้สัตว์ตัวอื่นๆ cooldown skill ไวขึ้นและได้เปอร์ในทุกๆ สิบสาม วินาทีสามารถ buff ได้สูงสุดถึง ห้า ตัวเลยฮะทำให้หลายๆคนมองว่าถ้าจะเลี้ยงสัตว์ตัวนี้เป็นเหมือนตัวที่ควรมีติด ไอ ดี ไว้อย่างมากเลยครับ สิบเก้า กุ้ง lobster ไตมิดอร์เป็นกุ้งที่ feel คล้ายๆกับ Disco Bee ที่จะทำให้พืชติดการกลายพันธุ์แบบ Molten หรือ Meteoric ได้ครับซึ่ง Meteoric จะทำให้พืชแพงขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ Disco เลยครับ ยี่สิบ โม หรือว่าน้องตุ่น ตุ่นจะเป็นตัวที่มีคนโหวตว่ามีประโยชน์และเหมาะสำหรับสายหาเกียร์มากๆฮะเพราะมันมีโอกาสที่จะได้แม้กระทั่ง Grandmaster Sprinkler เลยทีเดียวโอเคครับวันนี้ ยี่สิบ ตัวผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ครับจริงๆมันยังมีสัตว์ดีๆอีกเยอะเลยที่ผมคิดว่าเก่งและเพื่อนๆน่าจะมีสัตว์ในใจที่ชอบมากกว่า list ที่ผมหามาลองเอามาแชร์กันได้นะครับว่ามีตัวอะไรบ้างที่เพื่อนๆรู้สึกว่าโกง top ๆของเกมส่วนตัวผมคิดว่าแมวน้ำเต่าทะเลอะไรก็โกงครับโอเคครับก็หมดไปแล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ